บินได้บาทนี่
สวัสดีค่ะ ช่องแม่น้อยนอร์เวย์ด้วยค่ะ ออกจากสถานีตำรวจที่มาเอาพาสปอร์ตมาแล้ว จะพาไปเที่ยวสนามบินทีเนี้ย ไปดูสนามบินไม่ได้มานานแล้วอ๋อนี่นี่
มาเรียนอยู่สนามบินนี่เอ
อ๋อ
อเพิ่งนึกว่าเพิ่งเขามาครั้งแรกเนี่ยเห็นบ่เนี่ย นี่ละสนามบินเนี่ย
เออ นี่แหละสนามบิน
มันก็บ่ไกลมันยังแค่ยังหาหน้าที่ตัว
สนามบินในอำเภอ เป็นสนามบินน้อย
อืม
แต่ว่าเขาวิ่งสูงเมื่อ
อืม
อันนี้จะทำงานนี่เนาะอันนี้ทำงานนี่
อืมพวกแท็ก อืม
มันต้องได้เสียเงินค่าจอดทีเนี่ย
เข้าเหรอ
เออเฮานะการแม่นเฮาที่
บ่กันเฮาสิจอดกันเฮาเฮาเฮาแวะเบิ่งเฮามันเฮาเสียค่าอืม
ไปแวะเบิ่งอินนิดไปแวะเบิ่งเอนิดจากน้อยอะก็สิต้องได้เสียแหละเนาะ
อืม เสียพี่มันเสียเฮาเฮามันต้องเสียค่าอืม
เสียแล้วเนาะ มันต้อง
อืม
ก็
บ่ต้องเข้าไปดอก
จราจรอ่ะแม่นะแม่นะ
อืมอืม
เอาแล้วเฮาสิเลี้ยวได้บ่ล่ะเนี่ย
เฮาสิไปไสก็มีแต่แท็กซี่บัดนี้
อ้าวแท็กซี่มันก็โลโลเข้าสนามบินทีละเนี่ย
อืมเฮาสิไปไสดอกบัดคือออกบ่ได้
<laughs> ออกบ่ได้ละนี่
อืม
มันต้องรอทีละ
อืม แท็กซี่ก็ท่าลูกค้าได้บาดนี้ออกบ่ได้เฮาลูกเขาเล่นผิดบ่มันเขาควรจะไปได้อยู่
อ๋อ เข้าเรียนผิดที่เข้ามาส่งคนส่งคนโดยสารทีเนี่ย
มึงส่งคนโดยสารจ้ะอืม เล่นแท็กซี่ เขาผิดออกจังได๋ดอกบาด
เข้าผิดมันผิดบ่มันหันบ่เขาที่ปรับบ่
จักแล้ว
บ่ปรับดอกวะ
อืม
ดึงไหน
ก็สิพี่แท็กซี่แท็กซี่ฟรีก็โดยสารนี่ต่างหากอยู่ดีล่ะ
<laughs>
อืมมีแต่แท็กซี่ได้นี่
ก็แม่นนะ
อ๋อเขาเล่นนั่นดีกว่าเขาเล่นสิได้ออกไป
เอออันนี้เขา เขาโลรับคนโดยสารแต่ละวะ
อืม เขาเล่นนั่นดีกว่าจะออกไป ไปจะไปพี่เราเขาออกเล่น
นี่นะสนามบินออกเสียงบ่ใช่เป็นเนี่ยทรบ
หืม
ออกเสียงบ่เป็น
ทบ
ทบ
จ้ะ รู้กับว่าคิดว่าเป็นเลยนะอืมโมโหนะมันอาจจะเป็น
เรียนรู้มาตั้งตั้งแต่มาอยู่นอร์เวย์
อืม
ตั้งแต่มาอยู่นอร์เวย์สมัยยี่สิบปีก็ปีตกลงออกเสียงบ่เป็น
คือกันคือกัน
ทรบ โทโทร
จ้ะ เนี่ยเขาบอกเสียง
ตลกบ่พี่น้องจ๋า <laughs> ออกเสียงบ่เป็น
มันจะบอกอะไร
สนามบินในอำเภอ
อ๋อ ทบทบ
โทโทโทรบ
อ๋อทบ
โทบ
อืมออกไปสิแออัดกันบัด อืม
วนออกไปเฮาอะ
จ้ะแล้วไปแออัดกันของเก่า
อ๋อสนามบินเอื้อนหิมาลายอย่างเขาก็
อืม
เขาบอกเขาเกตแต่
อืม
ทางถนนซื่อๆ
อืมขี้เกียจจะซื้อของอยู่บ่ล่ะ
บ่ได้ซื้ออย่างดอก
จะซื้ออบน่ะต้องอบน่ะ
บ่บ่ซื้ออย่างดอก
บอกอืม
วนออกแล้วค่ะวนออกแล้ววนออกแล้ว
มันหาหมอง
นี่สถานีตำรวจ
กลับมามองซิกลับมองสิเก่า
ตรงขวามือตอนขาเข้า ติดติดสนามบิน เลยไปเลยเลยสถานีตำรวจที่ว่าเฮ็ดพาสปอร์ตนี่ก็เลยไปน้อยนึง
อืม
อ๋อท่านกับสิย่างมาเฮ็ดพาสปอร์ตซะบ่
อืมเขาสิย่างมาเต้นพาสปอร์ตนะคิดว่า
เออ
คันย่างมาอบมันไกล
แม่นนะแม่นนะย่างย่างก็หลายกิโลอยู่เลยเนาะ
เอ้ยไกลมากเลยเด้นี่ โอ้ยย่างหลายกิโลพี่ไกลมากไกลถึงไกลมากด้วยนะนี่
สองสามกิโลพุ่นนะวะเนี่ย
คันหากิโลพอยางอยู่หนูก็เคยย่างออกกำลังกายหากิโลอยู่เด้
แต่ว่าทางแบบนี้มัน
เฮาบ่ชินทางด้วยแหละ
ไปที่ทางนำนะ
อืม
อืม
แต่ว่าย่างออกกำลังกายอยู่
มันจะมีทางย่างมีคนทาง
เด้ทางย่างน่ะ
ทางโอ้ทางคนย่างอยู่นี่เดียววะเด้
อืม เมืองนู้นเมืองหนองมันมีคนมันเสียทางยางทุกหม่องละ
ไหนทางย่างอยู่ไหนบ่มี
บ่มีหม่องนี้บ่มี
บ่มีบ่มีทางย่าง
เออ บ่มีทางยาง
แต่ก่อนมาซื้อของทางนี้ทาง ห้าง ห้างนี่แหละ
อือฮึ
ห้างต้น
อ้าวครบเลยบ่
ห้างอบนี่แหละ
อืม
สมัยนี้สินค้ามันก็เลยมีทั่วถึงแล้วก็เลยบ่ได้หวะ
โอ้ยมันสินค้าตัวถึงก็แพงพร้อมเลยพี่เกีย
อืม
แพงใส่ก็แพงเบิด ทุกมื้อนี้ ค่าใช้จ่ายมัน
แม่นนะคะถ้าใจแพงค่ะ
แพงแพงค่าครองชีพก็สูงหยังก็สูงเบิดสมัยมันเนาะ
อืมทำไมมัน
สมัยมันก็
เหมาะสำหรับคนมีงานนะพี่น้องจ๋า พี่น้องบ่มีงานก็นี่แหละประหยัดกินเอา
อืม กินยูทูบเบอร์ดิเด้
<laughs> ยูทูบเบอร์ หวังว่าจะได้เงินก็แต่มันทำไมยากแท้พี่น้องจ๋า
ช่วยกดไลค์กดแชร์สิเออ
ช่วยกดไลค์หน่อยนะ
เออ
ช่วยเป็นกัน
ช่วยแม่น้อยหน่อยค่ะจะกดไลค์กดแชร์ร้านอยู่
ช่วยไปน้อยหน่อยค่ะ เนาะก็หวังนะเนาะ
เออ
คนเราต้องมีความหวังเนาะพี่น้องจ๋า
เออก็ต้องอ้อนมั่งสิ ช่วยกดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะ
เออ
เออ อยู่ชีวิตในต่างแดนเออ
ชีวิตในต่างแดนก็อยากเผยอยากอยากเผยแพร่ชีวิตชีวิต
เออ
ประจำวันชีวิตส่วนตัวเนาะ
เออ เออยังไงเพื่อนลูกเพื่อน
เออ ไปมายังไงอยู่ยังไงกัน
เพื่อนพูดเลย
ภูมิภาค อากาศเป็นยังไงก็นี่แหละเรื่อง นั่นนี่แหละ เรื่อง ไอชีวิตประจำวัน โอ้ไก่อยู่เดินไม่ถึงแล้ว
โอ้ยไกล
โอ้ยเดินไม่ถึง
อืมไกลไกลมองไม่ทางเดินพร้อมแหละ
เออแม่นนะ อื
นั่งนั่งรถเมล์ก็บอกเลยละ
ม
เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องนั่งรถนั่งรถเมล์มาจาก
มันต้องต่อรถเมล์ มันต้องต่อรถเมล์เดี๋ยวเป็นเบ็ดยอด
เออสองสองต่อสองต่อ
เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกนะคะว่านั่งรถเมล์ตรงนี้เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอไว้เป็น ไว้ ไว้ดูกัน
อืม
เผื่อคนจะมาแถว เพื่อนเพื่อนแถวเนี้ย จะมา ต่อพาสปอร์ตมาทำวีซ่ามาขอวีซ่าหรือมาทำต่อพาสปอร์ต ประเทศนอร์เวย์ เมื่อก่อนเขาอยู่จังในจังหวัด ก็ย้ายมาตรงนี้ นี่ก็จะมาต่อรถนี่แหละ
เดี๋ยวหนูสิพากลับไปอั่นสิเขาไปทางกันสิไปเส้นทางบ่แม่นเส้นทางด่วนสิไปเส้นทางธรรมดา
โอเค
จ้ะ สิกลับมาเส้นนี้บ่ต้องเสียค่าทางด่วน
นี่
สิลองไปเบิ่งมันเป็นจั่งใด
ถ้ามาจากลาเวกก็มาทางโน้นแล้วก็มาเวะมานี่รถเมล์ก็จะเวะมามามาส่งคนโดยสารตรงนี้
อืมเส้นทางด่วนจ้ะอืมอืม บัด บัดนี้โซเฟอร์โซเฟอร์สิพาเมื่อทางทางบ่ด่วนบัดนี้เออสิบ่ต้องเสียตังค์สินะเส้นนี้วันซะแต่ว่ากะกะซ่าแน่สิแล่นร้อยบ่ได้เด้
เออก็พอดีเลยไปชมวิวไปพร้อม
เออก็ชมวิวไปพร้อมนี่ล่ะเออสิให้แม่น้อยสิได้วิสิให้แม่น้อยอันกบได้ได้วิวล้านวิว
นี่แหละ เดี๋ยวชมวิวไปด้วยกันนะคะ
เออจะได้ล้านวิวนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะกดถูกใจกดถูกใจ
นี่แหละค่ะที่ว่ารถรถเมล์จะวิ่งมา
กดไลค์กดกระดิ่งเหรอ
เออรถรถเมล์จะวิ่งมาตรงนี้แล้วก็มาส่งคนโดยสารก็มาต่อรถเมล์ตรงนี้ไป
อ่า เนี่ยเนี่ยมาทางเนี้ยเออ อืมตกอบเนี่ยอืม
ไปทำพาสปอร์ต
อืม
พาสปอร์ตนอร์เวย์ค่ะต่อพวกต่อวีซ่านี่แหละ
อืม ขับทางนี้มันจะไม่ทางด่วนเนี่ยนะจะไปธรรมดา
เออทางนี้จะไม่ทางด่วน
อืมเป็นเส้นทางธรรมดา
ไปต่อครับไปต่อ
อืม
ชมวิวชมหิมะ
หิมะทั่วเมือง
หิมะทั่วเมือง
ไม่ใช่ทั่วเมืองที่ทั่วประเทศเลย
ทั่วไป
ตรงนี้สวยนะพี่หิมะเนาะ
เออสูงหิมะสูงสวย
อืมสวยสวยหนูก็ชอบขับรถเบิ่งอยู่เด้ เขาชอบมามาถูกคนกันยังวะ หนูนี่ชอบหิมะตัวหนูไปทุกหมองหนูน่ะแต่หมองนี่สวยสวย เส้นนี้ตะกี้มันเป็นเส้นอันทางเก่าไง แต่ว่ามาเส้นจังสีมันสิยากเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเดี๋ยวสิอธิบายให้ฟังเส้นนี้มันพวกตำรวจมันจะหลายมันหามันหามันหาพวกจราจรเดี๋ยวก็แล่นเนี่ยจราจรมันสิแล่นว่าเดี๋ยวก็ห้าสิบเดี๋ยวก็สี่สิบนะคะเอออืม
อื มเออเนี่ยป้ายป้ายที่ว่า
เออไปไปชั่วโมงหนึงก็สี่สิบไปชั่วโมงนึงก็ห้าสิบอืม
เขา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 ให้วิ่งสี่สิบห้าสิบอันนี้อันนี้ห้าสิบเนี่ยเนาะ
จ้ะ คันเกินคันเกินไปนี่คันเกินไปนี่เขาก็ปรับแล้วค่ะเด้อเออ
อันนี้อันนี้ห้าสิบเนี่ย
เออคันเกินไปคันเกินห้าสิบไปเขาก็ปรับเด้มันคือบ้านเฮาเด้
เออเขามี
เออ คันคันไปเจอตำรวจอยู่ด้านข้างหน้านี่นะเขาก็โบกมือเขาออกข้างข้างขวาเด้อเด้อ
หลังหลังจุดก็มีมีกล้อง
เออมีกล้องแล้วก็ใส่เสื้อแบบว่าเป็นอุโมงค์ได้เด้คันใบไม้สีดำก็ใส่เสื้อสีดำใบไม้สีเขียวก็ใส่เสื้อสีเขียวเด้ตำรวจ เออ
อ๋อเจ
เออดัก อยู่ในป่าไม้บนเด้อ
โอเคอ๋อ
เออ
อ่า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 
เออต้องระวังเวลาขับรถเนี่ย ต้องต้องเนียบหน้าเนียบจราจรมันคือบ้านเฮาเด้
อ่าอ่า
บ้านเฮาผู้ใดผู้ใดขับเก่งก็ถึงเส้นไส้จังซี่นะ
เออ
แม่นบ่ล่ะ
เออเออ
อืมอยู่นี่บ่ได้เด้เนี่ยเนี่ยห้าสิบเนี่ย
แมนเสียงซ้ายเสียงขวาบ้านเฮานะ
จ้ะอืมนี่ห้าสิบยังได้ต้องแล่นให้ให้ให้อยู่ในห้าสิบหรือต่ำกว่าห้าสิบ
แต่ว่า แต่ว่าบ้านนี้เขา
เขาเนียบในจราจรเออคันเกินไปแล้วนี่
เนียบเขาเคร่งครัด
ใบขับขี่กับ
เขาเคร่งครัด
ทั้งปรับทั้งใบขับขี่กับบ่ได้เด้
ใบขับใบขับขี่ยึดคืน
ยึดบ่คืนกับเฮ็ดใหม่อีกเสียหลายเด้ เออใบขับขี่นี่ถนอมกว่าชีวิตเด้อ
ก็จะ ก็จะสอบสิผ่านเนาะ
โอ้ยยากค่ะยากอืมกว่าสิสอบสิผ่านกว่าสินั้นได้ใบขับขี่บ่ง่ายเด้อค่ะเด้อ
อืม
เออ ต้องเนียบอีดีต้อง
บางคนก็ตกงานนะเนาะถ้าโดนโดนใบขับโดนยึดใบขับขี่อะ
เออ ปรับบ่แม่นปรับน้อยๆเด้ปรับ สองหมื่นพุ่นเด้อค่ะเด้อ สองหมื่นโครนค่ะยึดใบขับขี่พร้อมีจ้าพวกจราจรเนี่ยระบันขับแบบนี้กันคุยคุณคุณโทรคุยโทรศัพท์พร้อมนี่นะเขามีบ่
ด
อันบาแดนจับอันยาบ้าพุ่นเด้อค่ะเด้อ
เออ
เออคันขับรถอะใส่โทรศัพท์นำพร้อมน่ะตำรวจเจอน่ะนะมันเปิดบ่อไล่ก้นเจ้าเด้
ไล่ก้นเลยตี
เออไล่ก้นเลยว่าแม่นพวกจับตำรวจจับอันยาบ้าพุ่นเด้
อ
เออเรื่องจริงเออปรับเลยสามสองพันค่ะเออ
ื ม เออเดี๋ยวนี้ว่าเขาเอามาขึ้นแล้วอ่ะ
เออคือมือขึ้นนะมั้งเออ
เดี๋ยวนี้เขามาเขามาขึ้นแล้ว
มันหลายอยู่บอกกูมือนี่
อืม บะบะหลายแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้บ่มันสองพันคือแต่เก่า
จ้า คนนั่งน้ำกันนี่บ่ได้รัดเข็มขัดนี่ก็สองพันกว่ากูมือนี่เออ
เออแมนแมนแมน
ทุกอย่างต้อง
ที่ตัวไปใกล้ๆบ่บ่บ่แมน
บ่บ่เป็นนั่งขึ้นแล้วกูลืมกันแล้วแม่น เออจะบอกให้ฟังทั้ง ประเภทอันกฎหมายเขาเนอกเป็นมันพิเกตเนาะ
เออ
อืมเนาะแม่หน่อยเออ
เออแมน
กฎหมายเมืองนอกอืม
กฎหมายเมืองนอกมัน
อืม ตอนนี้กล้องเพิ่นนั่นกล้องกล้องทางเพิ่นเนี่ยบางทีเพิ่นก็ไปติดไว้บ่เด้ค่ะเด้อจราจรน่ะไปติดไว้บ่บ่แล้วติดไว้เนิ่นๆพุ่นแล้วมองเนิ่น
ส้มป้าส้มอยู่ในป่าที
คันจังซี่แล้วคือมาจังซี่แล้วเฮาขึ้นเนินได้บ่คันเฮาบ่ดันเหยียบขึ้นคันเร่งมันบ่ล่ะเออไปเหยียบขึ้นแล้วเหยียบขึ้นแล้วเด้งขึ้นไปเกินห้าสิบนี่กล้องแป้งโดดเด้ เออเสียเท่าใดบาทนี่มันมาบินมาบาทนี่เออ สามพัน เด้อค่ะเด้ออืม
อย่างน้อยสักสามพัน
สามพัน
สามพันที
เออบันต้องลงเนินบาทนี่
ขับไปอะที
เออกล้องเพิ่นน่ะกล้องอัตโนมัติเพิ่นลงเนินบาทนี่ ลงเนินที่มาสิบ่เหลือนก็ลงเนินไว้เด้ <laughs> มันหาเงินน่ะเจ้าเออ
สอบบัตรขับขี่ก็บ่แม่นน้อยๆทีเบิดจากพันเบิดจากหมื่นเข้าไป
เออบ่ได้น้อยโอ้ยหลายหมื่นหลายหมื่นค่ะ
แพงแพงก็ซื้อรถดิ
แพงกว่าซื้อรถ
<laughs> แพงก็ซื้อรถเลย
แพงกว่าซื้อรถเก่ารถมือสอง
เออรถมือสอง
อืม
แพงกว่า
นี่คุยกันนี่ต้องเนียบในจราจรเด้ไปหลงเว้ากันแล้วขับเกินก็บ่ได้เด้ค่ะเด้ออืม มาเส้นเก่า อันนี้เส้นมันจะไปนี่สมัยตะกี้หนูก็ไปทำงานเส้น
อ๋อไปทำงาน
นี่ในตัวอันอันบูอันอันเดบูนี่หนูไปทำงานแต่ไปต้องไปเส้นจะไปเส้นนี่ล่ะจ้ะ
อันนะบูไปไปไปให้งานแบบ
จ้ะ เฮ็ดงานสีไฟที่หนูเฮ็ดนี่ละ
โอ้ไป
อยู่โรงงานตรงนั้นเอออันเดบู
โรงงานก็มีที่
มีมีมีอันเดบูมันมีโรงงานมันเป็นโรงงาน
ที่ โอ้โรงงานอ๋อไปไปไปเข้าน้ำเข้าไปเฮ็ดน้ำเข้าที่เขาเซินเขา
บ่แล้วหนูบอกหนูรับงานไปติดตั้งไหมจ้าจ้า
ที่ ไปติดตามไปเฮ็ดยศโดนอยู่ที่
เฮ็ดอยู่เป็นเดือนพุ่นนั่นเทื่อ
ที่
ไปนอนขับรถขับรถขับรถไปรถมาเป็นชั่วโมง
อันนะบูโอเค
จ้ะ อันเดบู
อ่า
ลูกขับไปคือมือเสาแรงซึ่งนั่น บางทีลูกก็มาบางทีลูกก็มาเสียนี่บางทีลูกไปทางด่วนน่ะนะ
นี่เข้าไปทางนี้ก็ไปจะไปถึง
ไปทางนี้ก็ไปสั่นพยู
ไอ้ซันซันซันฟิวโทษไอ้ท่า
อืม ทางเส้นเก่า
ไอ้ ทางเส้นเก่า ไปอีกอำเภอนึง
เนี่ยคือจังสีแล้วนี่แดนสามสิบระบาทเห็นบ่นี่ก็ว่ารถเต่าระบาดข้านไประบาดนี่เออ
เออ
เนี่ยมาตรงนี้ก็สามสิบแล้วบาท
วิ่งสามสิบเนี่ยเนาะป้ายอ่ะ
เออวิ่งสามสิบอืม
นี่ป้ายอ่ะ
รถก็อืดอืดระบาด <laughs> ต้องให้พวกคล้องให้คล้องได้เด้ถนนกระดื่นเนาะ
ป้ายวิ่งสามสิบ
ถนนดื่นอยู่เด้เพราะมันมีหมาก
อืม จะจะคลิปยาวแล้ว แม่น้อยจะขอจบคลิปนี่ไปเพียงแค่นี้ก่อนเลยค่ะเดี๋ยวต่อคลิปไปค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ